สบายดี f อซทุกถุงทานเนาะตอนนี้เบาเสียงแล้วก็เอ๊ะคนเดินทางยังอยู่ที่ปากเซ่เลยทุกคนเนาะยังยังเลาะอ,อยู่ที่ปากเซ่แล้วก็เบื้องบรรยากาศอยู่ที่ปากเซ่เนะทุกคนมืัอนี้บันทีเลยนี่นะ <10. S 1> บันทีซิปของเดือนหนึ่งเนาะสองพันสาวฮกทุกคน จะทายเบื้องบรรยากาศอยู่ที่นครปากเซแล้วก็จะเดินทางมีอย่างพักอยู่ที่ปากเซคืนนึงอีกเนาะแล้วก็จะเดินทางไปที่สวรรค์รเศอีกสองคืนทุกคนแล้วก็อย่าลืมเด้อกดติดตามไว้ทุกคนแล้วก็ฮับชมเบื้องบรรยากาศนํเบาเสียงสัมตาสเนาะบาการเดินทางขอขพวกเฮาเป็นอะไรเลยแดเนาะเห็นบ้านเห็นเฮือนการพัฒนาของแต่ละจุดแต่ละมุมเนาะเข้าประเทศลาวนี่แหละเนาะเอ้าติดตามชมไป็น,นกันทุกคนไปตอนนี้เราก็เดินทางไปที่ลักเกาเนาะลักเกาของ นครปากเซทุกคนโอ้บาเสียงกระตื้นเต้นในทีได้มาเห็นบ้านเห็นเมืองเบื้องการพัฒนาคองบ้านเมืองทุกคนเพราะว่าผ่านมานี่บาเสียงยูทย้ทางนครล่วงเลยก่อนแล้วก็ยู่ทางเมืองสับเต็จข้งวมัวผ่านยี่สิบเนาะอันนี้แหละเขาจึงเอื้นบาออกจากบ้านโบเห็นดานแดนไกลทุกคนแท้ทเลยเพราะว่ามาฮอตเห็นบรรยากาศในนี้แหละการพัฒนาแลวการเปลี่ยนแปลงคองบ้านเมืองโอ้ยทุกคนเลย สุด,ดยอดอะไรทุกคนเนาะเดี๋ยวจะพากันไปทางหลักเก้าหลักสิบเลยกันก็ดูเลยครับแต่ก่อนความจเจริญมันมีอยู่แค่นี้แหละครับถ้าย้อนกลับไปสักเจ็ดแปดปีที่แล้วเนาะมาทันนะทุกวันนี้นี่คือมันยาวไป,ไปถึงหลักสิบหลักสิบเอ็ดโน้นนะครับเดี๋ยวจะพาชมนะครับปากเซมันขยายตัวน่ากลันนวนะครับเจริญไปนะครับ พัฒนาย่างไววาพัฒนาย่างไววาลเลยนครป่าเซียสามไตวัดพัฒนาละเซ็นเรียบแค้มของกับพัฒนาเลยนครป่าเซียทุกคนรถอันนี้รถแกมันต้นดิมันต้นมันต้นไล่ออกจากออกจากอันตัวเมืองเนี่ยทุกคนเบื้องส่วนมันต้นปูธรรมดาเด้อกาแฟ มันต้นกาเฟยังต่างๆสินค้าเ <กา S 1> พาะว่ามันมันมันขึ้นมาหลายเท่าตัวมันเรียกเงินไหลเข้ามาทางปากเซนแน่าจะหลายเท่าจากสามปีก่อนผมก็ะจะหลายเท่าเพราะว่อยุทางนี้มันทงเสี่ยงวัชรสบไปทงเพียงแล้วมันก้านปูกเข้าเข้าเล้งเสื้อเลื้งก้านนั่นปูกฟืดกระซิ่กัรมวัชรสบไป กาแฟอิตริตกาแฟนะมันก็ส่งผลให้เมืองปักเซเนเจริญแล้วก็ปักซ่องด้วยนะปักซ่องตัววันนี้ก็ขยายตัวไวนะครับปักซ่องเป็นเมืองหนึ่งที่น่าสนใจนะครับปักซ่องนะคารือฮาดเด้ออยู่ทางนาเฮานี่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 ขวดอ๋ออะไรมาเมื่อเมื่อก็รลังก่อร่างสร้างตัวคารือฮาดนี้นะครับมาก็เห็นแล้วนะครับอันนี้มีเซเว่น มีเซเว่นอยู่สองสาขาที่เห็นนะครับที่ปักเซน,นี่แตละอนาคตจะน่าจะมีเพิ่มอยู่นะครับแต่ว่าไม่รู้ตรงไหนก็เดี๋ยวรอดูนะครับตอนนี้สร้างเสร็จแล้วสวยงามแล้วค่ะเรืออาหารโอ้งามสิใ,ใจกลางเลยแต่พื้นที่จะแคบหน่อยเพราะว่ามันมันอยู่ริมถนนหล,ลักใ,ใจกลางเมืองนครปักเซแขวงจำปาศักดิ์สบสาม สาวปากเสีสนิของใจยาศสาปากเสเจ้างามแท้เลน้องเอ่ยจะขอใ,ใส่มาเปีเ่ยเครถยนต์เยอะนะครับดูได้เลยนะครับอันนี้ก็โม่คอฟฟี่คาเฟ่ร้านคาเฟ่เด็ดๆนี่ก็เยอะนะครับ เพเป็นเหมือนท่องเที่ยวไงพวะนักแรมนักท่องนักท่องเที่ยวไล่เด้อเมืองท่องเที่ยวเยอะนะครับขาก็น้นที่ปักซ่องนั่แหละจุดหลักๆเออแต่เขาก็มาพักปักซีือมีอะไรครับเนาะร้านอาหารก็ไปเที่ยวปักซ่องอยู่แต่ว่าตอนแรกมาพักอยู่ปักซีกินข้าวกินน้ำอยู่นี้แหละมันไกลเ้อทางการงามเนาะมีสนามบินด้วยนะครับก็มีเที่ยวบินไปจีนด้วยนะเห็นว่าอย่างั้นนะครับโรงแรมเยอะนะครับปักซี เป็นเมืองท่องเที่ยวเป็นเมืองเศรษฐกิจนะครับเป็นเมืองศูนย์การการปกครองของเราใต้แต่ว่าไม่ใช่ศูนย์การการ,การศึกษาแล้วไม่มีมนะักศึกษาแล้วเจอดีนะอันเจียกเลย ก่อน,นมาวิไลจำภาษาสักนี่คนจะเยอะนะครับทุกวันนี้คนไปเรียนต่อแล้วนะครับไปเห็ุงานอยู่จ่างประเทศเอ่อ็ไปทางานที่ไทยกันนะครับได้เงินมาพัฒนาบ้านเมืองแต่ก็ได้อย่างเซยอย่างไม่มีไม่มรเรียนแต่เขาไปทํางานที่ไทยก็ส่งเงินกลับบ้านนะนี่หงนี้อนี่วะนะมาวิธยอะไรนะผมแมน่นม,มหาวหทยาหาออยู่หลักจิตเลไปนอกนี้ แต่ก่อนทังนี้โซนนี้จะเงียบเล่านะครับจะไม่ได้แบบว่ามีร้านค้าอะไรเยอะแยะอะไรนะครับทางหลัก5หลัก6เนี่ยนังเงียบเล่านะครับวันนี้ได้่คลา,ากล้านนะครับพ <ซะ S 2> ัฒนาไปติ๊กติ๊กตัวแหล่บรยุท์ยังอะไรเนาะบ้านเฮาอทุกคนเนี่ยแล้ววันนี้ถนนในห้นนองในซอยในทางเนี่เขาเ,เป็นเบตงเหมือนๆัวเนี่ยมันก็เลยแห้งไอ้เห็ในเมืองมันขยายโตัวนะทางลิทางงามไปบ่นเดอร์ดิ้นมีราคาบ่อนนั้น นัก<ค>นลงท <จะ S 1> ุนก็ไป,ไปวันนั้นอะไรที่บอกทา,กากงมันลาบอยากทางเป็นตัวเป็นผิดไปเห็นที่คนอยากเข้ามาอยุคิดน,น้อกน่ะใครๆก็อยากมาอยู่ในเมืองนะครับพอมีเงินก็เข้ามาอยู่ในเมืองเบาเสียงก็ยังยากอยู่ในเมืองบ่เจ้วนั้นแหละที่เบาเสียง,ยงไงไปเวียนละ <laughs> บุคิดเลยมันจะอยู่เฉยเติตมเบาเสียงห้างแล้วตอนนี้นะบบาเสียงนี่บบาเสียงกันอย่างนี้เปล่า โซนสนามบินนะสนามบินอยู่ภาคเหนืงของบาเซโดนะครับเดี๋ยวจะให้เบาเสียงพาเลาะไปชมนะครับก็ไปจนถึงหลักสิบเอ็ดนะครับสิบห้าสิบหกหลักนะครับมันนี่เมืองหมดแล้วนะครับเฟีนก้านข้องเฮาเมนี่นี่เลาะปากเซเต็มเนียลด้ยได้เนี่นะครับเอา้พแล้วก็ไปพักนอนมื้อื่นนึ่งก็กลับเดินทางสมานาเขตเนาะหรือว่าอัตตะปื้อบอกกันยังบาทันฮูเด้อก็ลองเบิ้งลองเบิ้งเจ้านใดสิ่งแหววแหววเออหัวหน้ายังบางเฟียนจะไปทางเดือดแทน บราเทือกอัตตะปื้อคนแหละไปเบิ่งบ่อนขาเจ้าไข่คำเลขไข่อะนาเนาะอัตตะปื้ออัตตะปื้อี่ยังจักรลอยยังซอกลอยคนน่ะลอยโอ้อัตตะปื้อในสาวอัตตะปื้อในแห่ในงามด้ยตัวมืออัตตะปื้อเพราะว่ามีสาวเวียดหลายในเสื้อเสื้อเวียนผสมเนมืองใหญ่ด้วยกันอัตตะปื้อไข่คำเลขไข่เป็แขกสั่งแขกสามหลอกโบกคู่องแฮมหลอกโบกคู่ถ้าองแฮมนี่แมนเกี่ยวกับอันนั้นปะผลิตภัณฑ ของเรโบกคุมเมนตีมันเป็นภาษาเวียดยุเ้ียใา่เวียดดีก็ปักเซเนาะจะจะบอกว่าปักเซเติบโตเพราะซาฮูปักเซ่ฮเจ,จ้างามหามแท้เด่น,ะน,นอะเอ้ยหารกินดื่มและบันเทิงสายมือเน้ะ ่าจะเป็นใหญ่ที่สุดในนครปักเซียจากแร่หงสีเข้านาโปงมันเป็นสันผูเลยมันมันอยแล้วมันตังลงไปแต่มันมีมีสันผูเลยนี่แหละทุกคนอย่าเบาเดอว่าประเทศลาวนี่ทุกยักทุกจนอยากให้ทานมาเบิ้งมาสมบรรยากาศเป็นดีเด้ ว้าวฮงแหมบ้านพักการเดินทางก็เป็นบางจุดเดอ้อที่าทางายทางขาดที่จริงแท้ก็โอ้โเอยเป็นธรรมดาเนี่ยทุกคนเลยเนาะเพราะว่าเกันเลยท่ามไลยพบกับอันเอฟซีที่ลาวนอกเพื่อนเนาะอยู่ต่างประเทศมาโอ้เที่ยวลาวไตนี่สบายมั้ยสบายเดินการเดินทางเพราะเส้นทางเนี่ยเก้สาสิบห้าเปอร์เซ็นชาวประชาชาตเนาะทางงามมาทางไต้ช่วงระยะนี้ะนะ แต่ทางเนื้อเนี่ยก็จำเป็นเนาะเรื่องฟูเรื่องเข้ากับเบาไหล่ดินเจือนดินทับท่มตลอดคือทางเมื่อบ้านเบาเสียงนะดินเจือนดินท่มเนาะเป็นฟูเข้าเป็นหนุนซุ้งแต่ทางใต้นี่สบายเดินทางคึกคักเลยทุกคนอยูนอคนลูกเวียงจันทร์อยากเลี้ยงมากินกาเพอยู่ปากซองก็สบายทางนี่แถวหลักหกนะครับหลักหกยังไม่คึกคักนต้นมีอ่า มันมีที่ดินว่างเปล่าเยอะของเป็นของรัฐบาลนะของรัฐน,นะครับมันไม่แน่นะคนเพื่อนอาจจะให้สัมปทานกุุนสัมปทานก็อาจจะทําให้คนขึ้นคักนะแล้วพอมันไปถึงหลักเจ็ดหลักแปดหลักเก้ามันก็คักมันก็เป็นเมืองอีกนะครับโอ้นี่ตลาดกสิกรรมบอกเร็นะตลาดนะก็เรียกตลาดปากสองสี่สิบห้ามหาวิทยาลัยสองลำนั่นเอาลาบานหนึ่งร้อยกับสีบบบนะอยู่นะครับเป็นตลาดนะครับ นก็เริ่มมาขายแล้วนะเซ็นเตอร์การเกษตรเดนการเกษตรโอ้โอ้จากน้อยคือครักแหละมันมีที่ดินของหน่วยงานรัฐอยู่เยอะนะครับมันก็เลยทำให้แบบมัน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 เป็นแกดอยู่นะครับแต่พอไปหลักจิตหลักแปดหลักเก้าือคักมันบ่นต่อเนื่องด้ยนียอมพลัวไว้ด้ ส่งสินค้าออกจากไทยไปรถไทยเมื่อเดือนมา<ผ>มจาก<ม>ที่ว<ท>่าลาวอะไปจำปาซักสินค้ากับมีทั้งมาจากไทยมีทั้งมาจากเวียดมีทั้งจากจีนกับมีคมันเขาง่ายเนาะนอยู่เขตส่วนนี้มันเขาง่ายเ้อแต่ว่าคนจำปาซักเขาคุ้นเคยกับทางไทยแหละเพราะว่าสำเพียงจำปาซักกับสำเพียงกับไทยอุบล ฟังเราจะรู้เลยเลยครับว่าเป็นเป็นคนมาจากจังหวัดไหนถ้ครับถ้า,ถาเ,ปเ,ปเ,ปเป็นประเทศไทยเนาะพูดแบบว่าไอ้นี่ก็โอ้ดานสันกมาจากขอนแกน่แกนมาจากร้อยเอ็ดสนาคาราพูดสำเนียงแบบนี้มาจากสกลนครมันนมไปซื้อกอนเนาะซื้อไปสำเนียงแบบนี้มาจากเมืองซัมเตอร์แขวง,งหัวพันแขวงหัวฟันุญเนี่ยไปยังเด้อวนใช่ สั้าสิบสามแล้วตอนนี้มันี่ออกพุทธเนี่ยดัน,ดนโคนน้งเลยเรีย้ยงลำโค้งอีกก็จะดันน,นกเขียนดันน้องนอกเขียนไปสามสี่ล่ะกัมีเงือนคนเต็มเลือนมาีขั้นค่าก็นเลยเคยมาจิล่งแถวนี้เลย <c oughs> <c oughs> <c oughs> ลักเก้าทโซดีลักเก้าความจเจริญมันมาทั้งนี้แล้วสีล่ลักลักแปดชื่อรถลักแปดเป็นลักเก้านึกถึงสมัยมานั่งรถโดยสารไปไปเวียดนามเนาะลักแปดนะครับโอนฟ้าไปไใหมก่ก็ไม่ได้คึอแักอะไรนะครับหลักแปดเนี่ยมันมันเป็นเขตนอกของเมืองปากเซ แต่ทุกวันนี้มันคึกคักนะครับห้านค้าห้านข,า,า,นขายเต็มทุกคนเอ้ยก็จากก่อนถึงสนามบินนะครับฝั่งภาคโดนของอ่านามเซโดนนะยาไปคงเซโดน,นแห่งนี้สิบห้าสิบหหลักเป็นเมืองหมดแล้วนะ ากเซไม่ธรรมดานะครับอนาคตแห่งที่ขย,ยายตัวไปเจียงเพิงนะที่เขาไปฮอดเพงบาเจียงนะนเนาะรักเสวยนีนับแต่เมืองว่าเจียงมาหัวพัฒนาและอนาคตมันได้สินค้ากเกษตรเนี่สินค้าราคาแพงเลยหรา่นหัวเงินสาขาบาทเจียง ใ,ใครปิ่ก่อนก่อนสร้างมันเขียเรืองบาดเจียงแล้วเนี่ยสามจกิโลสายเดียวควาสื่อไปสายมือแล้วสามบซ้ายสายายสายสายสิโอ้คิดได้ไงนี่สายนี้เลย

มีทากเ้าไปเดียตรงลักเก่าไอวาแล้ย้อนกลับไปนะครับที่เดินทางไม่นี่แหละทางนี้ไปบ้านอย่างมูี่เป็นบ้านใหญ่ได้เชียงเลยบ้านนี้นะน่าจะเป็นครอบครัวทหารที่หลายคนนี้อเนี่ยจะเป็นพอ่อไทยซ้ำเหนือไทยซ้ำเตอร์ ที่เดินมีทหารมันลอยเลยแหะเนาะไปทุกคนทุกคนลักเก้าอาหารเดินบานสามขอไปเลยอ๋อบุกเคยเข้าไปเรื่อยเรื่อยเส้นใหญ่ก็บบุเคยเข้าไปาเรื่อยเรื่อยใ่ไมบุเคยก็เลาะไปซีดาเนะาะเขาสองกองเบื้องนี่เป็นบ้านใหญ่เลยบ้านใหญ่เนี่บ้านทางนาน โอ้ยังแซ่ลักมันฮู้หงหมอลาวปากเสียหมอใหญ่เลยเดินบ้านนะั่นเดินไอ้คุณโดนเป็นบ้านยืน่นนะทางเื้อทางในนะสองจุดเก้าถาดูด้วยกันนะครับอันนี้เป็นศาลเมืองเลยนะอันนี้เด้อโอ้อฮมาโซนีวิวงามเนาะวิวงามบ้านเดี๋ยวอ่านไปไหมบ้านลึก อาดอดอดอดิบานบานกงสกัดกองสงบบุษเอ้ามจีอานยังขับรถอยู่มจีอานไปโอ้เท่านี้เนาะเนาะหายหายหเอกเด้อนี่ใส่ใส่เาน ทายลิปทายนั้นใส่อาดป้ายแค่นี้ทายเลยจ้าดีนะปลาทิมหรือปากเซท้มงติ้งไก่พันปลาโอ้ยนี่เลยน่าจะมีโอ้ยตุ๊ยอยู่เลยโอ้รถบรรทุกเลยแถวนี้บ้านคนเห็นบอกมันเป็นบ้านเริ่มงานแน่นริงอาหารคาวเริ่มมีแล้วโอ้ ทางนี้ก็บโเคยมาจากเครือเลยคลักอีลี้เรื่องนี้ใครทหารไอว่าแล้วขายทหารโอบบอโอโ้สมภูมิของหมอทหารเนาะมันที่มันครอบครัวทหารเนี่ยเขาจะคนจะเยอะนะครับบ้านอะไรเนาะเดี๋ยวบอกให้มันอ่านไม่อ่านให้เลให้ซะเดี๋ยวกลัวบ่าเดี๋ยวกลัว โรงพยาบาลบริเวณหนึ่งร้อยหกกองทัพองค์หมอเนี่ยถ้าเป็นนางอุดรก็เหมือนกับค่ายประจักษ์ศิลปาคมอะไรอย่างเงี้ยนะโรงพยาบาลเอาเอาเลาะทุกจุดเลยเนาะปากเซนี่เนาะทุกคนโรงพยาบาลค่ายกิจศรีเวลาอย่างเงี้นะครับของสกลนครโรงพยาบาลพระยอดเมืองขวางลนครพนมอย่างเงี้นะครับลุยทุกจุดเด้อเนาะปากเซ้นโหเฮือนงามเลยทุกคนบ้านทหารเด้อแถวนี้ ค่ายใหญ่ๆก็จะมีโรงพยาบาลขายเครื่องย่อยห้านพรประเสริฐว่าสองดูเกินดูแล้วบ้านเดือดดาแน่นเพราะว่าเป็นค่ายใหญ่นี้ <c oughs> ขนาดนี้นะครับอากาศนี่พอดีเนาะดีนะเนาะบรรยากาศดีที่นี่ทางนี้นะ ก็ s <S อนาคตก็น่าจะบ้านเดือนทุกคนน่าจะขยายไาทางนี้เยอะนะครับเพราะว่ามันมันเหมาะในการอยู่แลนะ้วเนี่ยวิวดีนะเชียงก็เด่วคักคักเลยนะครับบ้านเดือนนานแน่นนะครับ แต่เขื่อนง,งามๆนัินก็โอ้ทางแคมปกองแห้งขยายตัวนี้เขื่อนไม้ใน,บบนเบื้องมีปั้นเลยนะเนาะโอ้มันในเมืองนนนเอนาะเขตเมืองเมืองปักซีมีตเตยเขื่อนแบบถัดสมัยเลยนะทีมันเลยเหรอบอบ้านไซสว่างแมล่ะอย่างนึน่งก็สางกิโลบ้านไซสว่างผม สรุปผมต้องอ่านเองนะครับคงเฮียนใส่ใส่สว่างจื่อแต่ว่ามันใส่ใส่สนี่แหละแต่บวกู้ว่าผู<อ>้ว่าเจียงคงเฮียนมัธยมผู้ว่าเจียงผู้มาลงยู่ฝั่งปุ่นผู้ว่าเจียงฝั่นี้โอ้บ้านเรือนหนาแน่นเฉยนี่คือหลังงามๆเลยต้องมานอกเมืองเด็กกันยังพัฒนาปน,นีเนาะ คนลส่อยู่หลายผนมะมันที่เป็นหลักพันหลักขาดโอ้แถวนี้นะเก้าร<ม>้อยเมตรย่านอยู่นะั่นไอซองกูเกินเบิองหรือป้าที่เราเขาจะผูกบ้านเองนะครับไม่ได้มีบ้านจัดสรรนะครับดังนั้น โอ้ยแงามเลยชุดนี้โอ้โอหี้นครับครับ,บ,บอ๋อบ้านเรือนผู้คนาน้าแน่นทางบ้านใส่สว่างเลยนะน่าจะเป็นบ้านทหารด้อเขียน,นทั้งโมแม้นแค่ทหารนะมันหมายถึงว่ามันสีประกอบ ใชโอ้อยสวยงามความเชียงเลยสวยงามดวยงามทุกคนโอ้บรรยากาศดีครับคุณอาศัยอยู่แน่นภูบาเชียงวะนี่ได้ยินแต่เสี่ยงแต่ซื้อแต่นี่ตอนนี้มาเห็นผูบาเชียงกับหูกับตาเละะ้วทุกคนเอ้ยผ <laughs> ูฟังคุณกับภูสาเีเราผูมาลงนี่แหละคือการเดินทางอย่างแทจริงของวาวเสียงสัมปา ใช่เดียววาเบิ้งเบิ้งไหมเบิ้งเบิ้งไนั้นน่ะเบิ้งสายใชโอ้โอ้แมนเป็นวงองเฮียนวงเฮียนเบียงไซเป็นเียนเอีเยาไเนูกป็นลูกหานทหารี่ยนแมอี่เป็นเีเขามปแเาาเปลูานะเเป็นขาบม่เป็นวาไ่ได้ไปท่ายู่ใจกาค่ายทหารเนาะโอ้นนคนนานนเอ่นเนียเขาดเป็นเ้นปูนะครับ thầy bán hào cơm mà gì khó khăn lắm anh này, phải, không khí cả gì này, cảm, là nó, phải, không, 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 nè, không, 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 không,